สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทวินต้นโพโต ประธานกลุ่มจักสานงอบใบลานตำบลบางเพลิงค่ะ คนในหมู่บ้านไปอบรมสัมมาชีพชุมชน เลยมารวมกะกลุ่มกันทำงอบที่เป็นอาชีพที่เคยทำกันมาตลอด ก็ก็ไม่มีใครเขาเข้ามาช่วยเหลืออะไร มาตอนนี้พัฒนาชุมชนเขาก็เข้ามาช่วย เอาทุนมาลงให้ เอาลานมาลง เอาไม้มาลงให้ ก็จะแบ่งสรรกันไปทำมามาในกลุ่มเนี่ย แล้วก็เวลาขายได้ก็เอาเงินมาเข้ากลุ่ม รวมกันจะเป็นทุนทำมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ทำกันเรื่อยมา ตอนนี้ก็ในกลุ่มก็มีเงินกองทุนอยู่หลายตังค์อยู่แล้วล่ะ ถึงปีก็ไปซื้อลานซื้อไม้กันมาทำกันไปก็ทุกปีทุกปีก็ทำกันมาอย่างเงี้ยที่ที่ทำนาก็ทำบ้าง ไอ้ที่ไหนไม่ทำก็ทำงอบกันไป
ปัจจุบันมีคณะทำงาน สิบห้า คน และมีสมาชิกจำนวน สี่สิบ คน จาก สาม หมู่บ้าน การดำเนินงานของกลุ่มจักสานงอบ มีการรับสมัครสมาชิกปีละหนึ่งครั้ง มีการแจ้งผลการดำเนินงาน โดยยึดหลักความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ซึ่งปัจจุบันทุนในการดำเนินงานประมาณ เก้าหมื่นสองพัน บาท โดยแบ่งปันผลประโยชน์ของสมาชิกตามความสามารถที่ผลิตได้
การทำงอบมีขั้นตอนยังไงคะ อยากให้เล่าให้ฟัง
เอาไม้มาจากแบบนั้น
อ่าดูชี้ไปทางไหน
แล้วก็เข้ารองสารอย่างนั้น แล้วก็มามีลานมาเจียนเจียนแล้วมาติดมากรุอย่างนี้ แล้วก็ผูกขายได้
อืม
ไม่มีคน
ขั้นตอนไหนทำยากที่สุดคะ
ไม่มีคนเย็บเลย
ทำยากที่สุดเลย
ไม่บอก
ติดแล้วเย็บเป๋ไปเป๋มาลงหัว
อืม
แม่ตบมือทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้
อื
แล้วเราก็ต้องทำตามแม่บอก
ม อืมอันนี้เราอยากจะให้ท่านอื่นเล่าถึง การบริหารกลุ่มค่ะ เรามีขั้นตอนยังไงแต่ละคนเอามาส่งกับใครยังไงมีใครจะเล่าให้ได้ฟังบ้างคะ ให้ป้าหวินใช่ไหม
กรรมการเนี่ยจะมีหมู่ละห้าคน
อ่า
ที่ตั้งที่ตั้งกันดั้งเดิมอ่ะ
เล่า ค่ะค่ะ
เมื่อก่อนก็มีไม้ก็บรรโคกก็จัดการกันโน่นหมู่สามหมู่สอง
อืม ค่ะ
ก็จัดการเรื่องไม้
ค่ะ
ถ้ามีลานก็เป็นฉันเป็นคนจัดการ
อ๋อค่ะค่ะ
หมู่หมู่สามซื้อมาคนโน้นเอากี่ลูก
ค่ะ
คนนี้เอากี่ลูก คนนั้นเอากี่ลูก เราก็อยากให้กลุ่มมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมอยากให้เงินมันเยอะขึ้น
อืม
พัฒนาชุมชน เขาจะมาพัฒนาให้มูลค่าเพิ่มขึ้นเขาจะมาสารปลาตะเพียนกับรวงข้าวเอามาประดับกระงอบเนี่ย แล้วมูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้น
ตอนนี้ป้าหวินขั้นตอนนี้เรียกว่าขั้นตอนทำอะไรคะกำลังทำอยู่เนี่ยค่ะ
เนี่ยสารอย่าสารโครง
สารโครงใช่ไหมคะ ทุกท่านทำได้หมดใช่ไหมคะ
หมดค่ะทำได้หมด
บ้านหลับเนี่ยื
อ ม
คนสามหมู่นี่จะทำได้ทั้งหมด
อืม
ก็ตั้งกระจักตอกยังเก่งหัว
สำหรับป้าหวินเนี่ยค่ะ งอบเนี่ยค่ะ ช่วยอะไรในเรื่องของการดำรงชีวิตบ้างคะ อืม
ลูกจะเรียน ทุกคนห้าคนน่ะ
อืม
จบปวส จบปริญญาสองคน แล้วอีกคนหนึ่งจบแค่มหก คนโตคนรอง
ก่อนหน้านี้ได้ยินว่าเล่าเรื่องของการส่งลูกเรียนด้วยงอบเนี่ยอยากให้คุณน้าเล่าให้ฟังบ้างค่ะของคุณป้าหวินเนี่ย
ก็ทำงอกกันนี่แหละ แล้วก็ส่งลูกเรียน
เนี่ยก็ทั้งทุกปีชาติทำกัน
ลูกก็ช่วยเย็บ เราติดลูกช่วยเย็บก่อนไปโรงเรียน แล้วก็ขายแล้วก็ส่งกันเรียนมา ฉันน่ะส่งแค่ปสสามคน ก็ทำงอบนี่แหละ ช่วยกันมา
อืม ทั้งครอบครัว
ตัด จ้า
แสดงว่างอบช่วยช่วยครอบครัวเราได้ตมาตลอดชีวิต
ได้ ใช่
ทุกวันนี้งอบก็ยังทำ
ก็ทำอยู่
ทำอยู่ใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วคนในหมู่บ้านตำบลเยาวชนเนี่ยค่ะ เด็กๆเนี่ยค่ะ มีมีใครเรียนเรื่องงอบที่เป็นถ่ายทอดไปจากเราบ้างไหมคะ
ลูกลูกฉันทำเป็นหมดสามคนนะนะ
อ๋อ หมดแล้วลูกก็ได้มาช่วยไหมคะ
ก็วันไหนหยุดงานก็เห็นแม่มีงอบเยอะเขาก็มาช่วยเย็บ
อื
วันอาทิตย์วันหยุดนะนะ
ม ค่ะ
เขามาหาแม่เขาเห็นมีงอบหลายใบเขาก็ช่วยเย็บ
อืม เคยคิดไหมคะว่า มีวันไหนไหมว่าที่ที่งอบมันจะหมดไปอะค่ะ
ใช่แล้ว หมดรุ่นนี้คงหมดแล้ว
หมดรุ่นนี้จะไม่มีแล้วมั้ง
อืมแต่
เด็กรุ่นหลัง่เนี่ยมันไม่เป็น
แต สำนักงานพัฒนาชุมชนนะอำเภอบางปะหันนะคะกำลังช่วยกันพัฒนาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวงอบอะค่ะในเรื่องของการกำหนดลวดลายค่ะ ก็เดี๋ยวจะเราจะให้เยาวชนแล้วก็คุณครูที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบางเพลิงอะค่ะ ช่วยกันเรียนแล้วก็นำงอบของคุณน้าคุณป้าทั้งหลายเนี่ยมาประดับตกแต่งให้สวยขึ้น เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม อยากให้ทางน้าแตงกวานะคะ ช่วยแนะนำในแต่ละขั้นตอนอ่า
นี่ปลูกงอกชื่ออะไรคะ
ชื่อสวัยค่ะ
กำลังทำอะไรคะ
กำลังทางงอบค่ะ
เอาไปส่งที่ไหนคะ
เขามารับกี่บาท
อ่าอ่าท่านนี้นะคะ ท่านนี้อ่านเนี่ยอ่า
ท่านนี้แหละกำลังสาวได้เหรอคะ
สาวเอ็นค่ะ
ทำยากไหมคะ
ทำยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ก่อนจะผูกทำไงมาก่อนคะ
ก็ติด ติดแล้วก็เย็บ เย็บแล้วก็ผูก
กำลังทำอะไรคะ
อยากตอบค่ะ
และเอาไม้มาจากไหนคะ
ซื้อค่ะ
ซื้อที่ไหนคะ
เขามาส่ง
รังเท่าไหร่คะ
สองร้อยสามสิบ
ได้ทุนคืนเยอะนะ
ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่
แต่ก็อยู่ได้
ช่วยเหลือ
แต่
ใช่ไหม
ตัวได้ให้ดู
ก็อยู่ได้ ไม่ได้ใช้อะไรฟุ่มเฟือยมากอะไรเงี้ยมันก็อยู่ได้
คณะกรรมการและสมาชิกกลุ่มจักสานงอบ ตำบลบางเพลิง เข้าร่วมในกิจกรรมหมู่บ้านถนนกินได้ ตำบลบางเพลิง เพื่อรณรงค์ให้ชาวตำบลบางเพลิงปลูกพืชผักไว้บริโภคภายในครัวเรือน และลดความเสี่ยงในการออกนอกพื้นที่ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 คือการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่ชาวบางเพลิง
ปลูกทุกอย่างหมดนะมีกินทุกอย่างพริกมะเขือใบตะไคร้ใบมะกรูดโหระพากะเพราอะไรอะคานี่ก็ไม่ต้องซื้อกินนะครับลดการซื้อกินเขาได้ทุกอย่างอะผักเป็นผักนี่นะไม่ค่อยเคยได้ซื้อกินนะซื้อปลูกกินเองทั้งนั้นปันให้พี่น้องญาติโน่นบ้านเหนือโน่นน่ะญาติทั้งนั้น ก็ใครจะกินอะไรก็มาเก็บเอา ยันผักบุ้งผักบุ้งเนี่ย ขึ้นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าผักเสี้ยน เอาไปแปรรูปเป็นผักเสี้ยนดอง แล้วก็ไปกินกับน้ำพริก อร่อยนะแต่เดี๋ยวนี้ฟันไม่ดีซะแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ดองกินเองดอง นี่ค่ะผักเสี้ยนผักเสี้ยนที่ไปดูเมื่อกี้เนี่ยเก็บมาก็เอามาดอง ใส่น้ำตาลใส่เกลือหรือจะใส่เป็นข้าวสุกกับเกลือเฉยๆก็ได้
ครัวเรือนมีการจัดการขยะ โดยการลดใช้ผลิตภัณฑ์จากการสร้างขยะ เช่น การใช้ถุงผ้า และการจัดการสุขลักษณะภายในบ้านให้สะอาดเรียบร้อย รวมถึงบริเวณบ้านและบริเวณในหมู่บ้าน เช่น ถนนหนทาง ครัวเรือนได้มีการเข้าวัดทำบุญและประกอบพิธีสำคัญทางศาสนา การเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน และตรวจสุขภาพประจำปีและออกกำลังกายเป็นประจำ
บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง